การได้ผัวฝรั่งเลือกแต่งงานไม่ได้ร่ำรวย แต่อยากวางอนาคตให้กับลูกยายจ๋าเอ้ย เนาะได้มาอยู่เมืองนอกก็เข้าปีที่ 4 แล้ว วางโครงการอยากให้สามีเอาลูกมาอยู่ด้วยหัวอกคนเป็นแม่ แล้วลูกตอนนี้เนาะตอนที่เจอกัน 4 ปีที่แล้วก็ยังเล็ก ถ้ามาตอนนี้ก็คนโตอ่ะก็8 ขวบ นะ8 ขวบเนาะลูกชาย ลูกสาวก็ไล่กันเลย2 ปี 6 จะ 7 ขวบ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่คิดว่าดีพยายามใจจริงนะอยากเอามาตั้งแต่แรกแต่สามีบอกว่า เออรอก่อน เพราะว่าเรายังไม่พร้อมนะฮะอ่ะโอเค ก็เป็นเรื่องที่ทำให้ง้องแงง เพราะเวลาลูกป่วยทีไร ก็คิดถึงคิดถึงยายจ๋านะคะแล้วก็ส่งเงิน กลับบ้านไปดูแลเนี่ยไม่มีปัญหาสามีก็ช่วย และตัวน้องเองก็เริ่มได้ทำงานมา2 ปีหลังนะ ก็ช่วยแล้วก็ได้เก็บ เพราะเรารู้พินิจพิจารณาเหมือนกันว่าสามีไม่ได้ร่ำรวย ถึงเขาจะมีบ้านค่ารับผิดชอบเขาก็สูง นะคะก็ได้พูดคุยเพื่อให้เขารู้สึกอุ่นใจว่าฉันทำงาน ฉันก็จะได้support ตรงนี้ ฉันอยากเอาลูกมา เพราะว่ายังเด็กยิ่งมาฟังในเรื่องราวของยายจ๋าแล้วก็หลาย ๆ ท่านจากคนไทยที่นี่บอกว่าถ้าเอาลูกมาได้เด็ก ๆ ก็จะดีเนาะก็เป็นความรู้สึกที่จูนใจ มาปีนี้ปีที่ 4 ก็คุยกับสามี ก็คุยแล้วคุยอีกแหละ ความรู้สึกเขาก็จะเลื่อนไปตลอดในความรู้สึกก็หงุดหงิดทะเลาะกัน สรุปว่าคุณจะให้มาไม่มานะ อันนี้คำสุดท้ายที่พูดก่อนเขียนมาวันนี้เลยนะคะหมัดๆเนาะ สรุปว่าคุณจะเอาลูกฉันมาหรือไม่มา คำพูดของน้องเขานะคะสามีก็อึ้งอั้ง บอกว่าเราพร้อมแล้วเหรอ เนาะคุณพร้อมแล้วเหรอ มันจะเหนื่อยนะ ลูกอยู่ที่นี่ อยู่ที่เมืองไทยอ่ะ เขาอยู่ตรงนู้น แม่เลี้ยงเงินเราก็ส่งไป support นู่นนี่นั่น อ่ะโมโหค่ะเดือดในความรู้สึกของฝ่ายเมียเนาะก็เลยพูดขึ้น เธอหลอกฉันเนี่ยหมายความว่าเธอไม่อยากเอามาใช่ไหม เป็นเพราะอะไรลูกฉันยังเล็ก ฉันอยากให้ลูกมามีอนาคตอยู่ที่นี่เนาะแล้วฉันตอนเนี้ยก็ได้ทำงานแล้ว โอเค ฉันยังไม่ทันได้ วีซ่า นะคะ กำลังเรียนด้วยเนาะยังไม่ทันนะคะปีนี้ก็เลยว่าจะตั้งใจสอบสัญชาติให้ได้เนาะเข้าปี 4 กว่าแล้วนะคะแล้วก็เรียนด้วยอะไรด้วยก็ไม่ได้เต็มที่กับการเรียนมันก็ยังไม่จบนะคะก็เลยพยายามเนาะสามีก็มองอ้างเหมือนกับข้ออ้างเหมือนกับผัด มันก็เลยมีความหงุดหงิดในใจ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังชีวิตนะ เรื่องอื่นโอเค การอยู่ตรงนี้ทำงานเงินนะ มีช่วยผัวบ้างนิดๆหน่อยๆเหมือนเราไปซื้อกินเองนะ ในบ้านก็ไม่ได้ให้อะไรเขาเพราะเราก็เพิ่งจะเริ่มทำงานไม่เต็มที่ แล้วส่งเมืองไทยเอง อ่ะเราก็ปล่อยเข้าไป แล้วก็บางเดือนเราขอเขาก็ยังให้อยู่นะยายจ๋าแต่มันมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากเอาลูกมา ความจริง เนาะในมุมตรงเนี้ยเราเข้าใจแหละเขาก็ไม่ได้ผูกพันกัน เพราะน้องเจอเขา4 ปีที่แล้วเนี่ยเจอเขาแล้วก็แต่งงานมาเลย เสร็จแล้วก็มาติดโควิดนะคะก็เพิ่งได้ไปของปีที่แล้ว ก็อยู่ในช่วงจังหวะตรงนี้พอดี เราก็เลยได้ห่างกันออกมาตัวเขาก็ยังไม่ได้สัมผัสกับลูกมาก ปัญหาว่าความรู้สึกว่าถ้าเอาลูกมาเนี่ยจะเกิดปัญหาเรื่องพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงไหมยายจ๋าว่าเนาะ เราก็ต้องวัดนิสัยนะ ความกลัวของเรามีอยู่จริง แต่ถ้าเรามีพื้นฐานหนึ่งนะยุโรปเรานะไม่พูดประเทศเนาะยุโรปเราหนึ่งแม่เป็นสัญชาติการที่เราไปเอาลูกมานะคะลูกจะตาม จะได้สัญชาติอัตโนมัติไปกับแม่ มันจะง่ายสำหรับลูกเราสอง การที่ลูกจะมาสัมผัสและเรียนอยู่กับฝรั่ง เรียนรู้ระหว่างป๊าป๊านะคะ มันเกิดปัญหาอยู่แน่นอน แต่เราก็ต้องมาดูความใจเย็นของสามี แล้วเราเป็นแม่ต้อง support ที่สุดยอมเหนื่อยว่างั้นเถอะลูกเรา จะให้เขาเอาให้เราเต็มร้อยไม่ได้ นะเพราะหัวใจคือผู้ชายคนนี้เคยมีลูกมาก่อนแล้วลูกเขาก็โตไปหมดแล้ว ลูกเรายังเล็กเนาะ6 ขวบกว่า7 ขวบ8 ขวบกว่าเนี่ยก็คือยังเด็กถ้าเอามาได้ตอนนี้นี่คือสิ่งดี ขอให้เอามาได้เร็วได้เท่าไหร่ยิ่งดีในมุมของมองของยายจ๋าเพราะ จะได้ไม่เกิดปัญหาเรื่องการเรียนของลูกนะคะแล้วจะได้ไม่ยุ่งยากกับภาษาของเขานะคะเพราะเด็กเขาจะไปเร็ว ถ้ายิ่งโตแล้วยิ่งยากแล้วถ้าไป 11 12 ในรุ่นนั้น การปรับตัวระหว่างพ่อเลี้ยงกับลูกเลี้ยงอีกเนาะเล็กๆเนี่ยเราก็ยังจะตะล่อมต้อมกันนะคะแล้วก็แบ่งเวลาให้ถูกเนาะการที่เอาลูกเรามา บอกเลยว่าตั้งใจตัดสินใจเอามาให้ได้ ชีวิต เราต้องมาวัดกับความเป็นจริง แล้วเปิดใจพูดกับเขา เพราะหัวใจของเราอยากเอาลูกมามีอนาคตอยู่ที่นี่ และหนึ่งสิ่งเรายังต้องอยู่ที่นี่ และเราก็ยังต้องทำงาน แล้วลูกเราก็ยังเล็ก การฝากฝังคนอื่นยันโต ถ้าลูกเราเกิดอะไรขึ้นความเสียใจจะตกที่เรานะคะ เนาะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือเป็นหลักหนึ่งเรามีเงินค่าตั๋วพอไหมสองเราผ่อนคลายช่วยเหลือเขาได้ขนาดไหน เพราะระดับ 4 ปี เอาจริงๆนะคะก็ยังอยู่ในระหว่างสองคน เนาะสองคนดูใจลองใจ เพราะฉะนั้นเราก็พยายามเอาความรู้สึกของเราร้องไห้บ้าง คิดถึงลูกเนาะความรู้สึกถ้ามีเธอฉันรักเธอ ฉันเลือกที่จะมาอยู่กับเธอขอบคุณเขา รู้จักอ้อน รู้จักขอบคุณเขา คุณเป็นคนที่ให้ชีวิตใหม่กับฉัน และฉันก็มองเห็นอนาคตของลูก ถ้าลูกมาอยู่ตรงนี้ฉันก็จะทำงานเราก็จะช่วยกัน support คุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะเหนื่อย เราใช้ลูกยอก่อน เอาจริงๆนะทุกสิ่งทุกอย่างเราใช้ลูกยอก่อน อย่าใช้อารมณ์ อย่าใช้ระบบขู่โดยเด็ดขาดนะคะเพราะเราหวังพึ่งเขายังไงเราก็พึ่งเขา เรื่องกระดาษการันตีนู่นนี่นั่น นะคะ เราต้องพึ่งเขาและเขาจะต้องเต็มใจช่วยดีกว่าฝืน ทะเลาะกันแล้วบังคับ เขาต้องทำเพราะเราบังคับมันจะเป็นการ ทำให้แก้วมันร้าวนะคะใจเย็นๆแล้วใช้สติพูดคุย เนาะในมุมมองหัวใจของเราลูกเจ็บป่วยทีเราก็ห่วงเป็นหัวอกคนเป็นแม่อยู่ไกล <coughs> เงินทอง นะคะเลี้ยงลูกได้ส่งลูกได้แต่ความผูกพันระหว่างเรากับลูกด้วยยังเด็กอยู่สนับสนุนให้มานะคะ วัดเราจะไปมองมุมแค่ว่าเขาไม่ดีเราวัดมา4 ปีเราเห็นนิสัยอย่างหนึ่งนะในส่วนตรงปัญหาเราจะต้องเป็นลุกขึ้นเขาเรียกว่าเป็นคนลุกขึ้นรับผิดชอบมากเนาะแต่ส่วนกระดาษและการเอามาเนี่ยมันก็อยู่ที่เขาอยู่แล้วผู้ชายนะคะ ทำให้ได้นี่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เป็นจุดเริ่มต้นจุดเปิดใจขอให้ได้เอาลูกมาไวๆเนาะใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะอย่าคิด เหนื่อยมากๆเดี๋ยวจะเลิกหาผัวใหม่คำนี้อย่าใช้นะคะ คำนี้อย่าใช้แล้วหนึ่งสิ่งผู้ชายคนนี้ก็เนาะอายุ50กว่าๆอาจจะ60 59จะ60เขาก็อาจจะมองอีกมุมหนึ่ง59จะ60เพราะ65เกษียณเขาก็ยังเหลืออยู่65 ปีในมุมมองเขาก็ยังเหลืออยู่ไม่นานในชีวิตของเขาถ้าสมมติว่าชีวิตเขาอยากเกษียณแล้วไปเมืองไทยอันนี้เราต้องมาพูดคุยกันซิลูกเรา12 ปี มาอยู่นี่อีก5 ปีหรือ10 ปีเราก็ยังเป็นช่วงระหว่างทำงาน10 ปีลูกเราก็18เนาะ17 18คนโตก็20แล้วมันก็มีโอกาสที่เราจะมาสื่อสารกันในวันข้างหน้าอย่าใจร้อนอย่าใช้คำว่าทิ้งเพราะเรายังไม่เข้มแข็งเรายังไม่มี เขาเรียกว่าสัญชาติที่จะอยู่ได้นะคะอันนี้บอกฝากเลยตั้งสติให้มากแค่เราคนเดียวเรายังรู้สึกปี๊ดขนาดนี้แต่ถ้าเราเอาลูกมาเรายิ่งต้องใช้สติเยอะกว่านี้ จงจำคำยายจ๋าไว้ นะคะไม่ใช่ว่าเราจะพูดได้ทุกคำเพราะเขารักเราเขาต้องทำในสิ่งที่เราต้องการ เริ่มแรกมันอาจจะใช่แต่ปัจจุบันเช็คด้วยว่าความรักเราเขายังอยู่ 100% หรือเปล่า ยายจ๋ายังบอกเสมอว่าผู้ชายรักผู้หญิงจาก100ลงมา0นะคะเราต้องดู1ดูภาคปฏิบัติ2ดูแลเขา3ส่วนที่หวานแหววกันแต่แรกขาดหายไปไหมใน4 ปี4การเราได้ทำงานเนาะเรามุ่งมั่นหาแต่เงิน จนลืมดูแลเขาด้วยหรือเปล่านะเหนื่อยแค่ไหนเนาะเขาเรียกว่างานนอก อย่าให้พลาดงานในก็อย่าให้ขาดอันเนี้ยเราต้องใช้เพราะเรายังต้องใช้เขาเป็นบันไดเพื่อเอาลูกมาอยู่ในต่างแดน ชีวิตในข้างหน้าอีก10 ปีหรือผ่านจากลูกไปเราได้สัญชาติเกิดอะไรขึ้นค่อยว่ากันอีกทีแต่ถ้าเอามาได้จงเอามา1เราทำงานได้พื้นฐาน ได้1ได้สัญชาติ2เราได้งาน contract เต็มเพราะงาน contract งานของเราคืองานกลางวันนะคะเนาะพยายามดูในตรงนั้นให้เต็มเวลาเย็นได้อยู่กับลูกได้ดูแลเขา พยายามแยกและแบ่งให้ถูกการที่เราจะวิ่งเอางาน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 หาเงินเงินทั้งงานกลางวันก็ทำแล้วเย็นยังโดดร้านอาหารข้อนี้ยายจ๋าขอเน้นว่าตรงนี้หรือเปล่าที่ทำให้เขารู้สึกว่ากลัวเหนื่อยที่จะเอาลูกมา ทุกคนจะรู้ข้อบกพร่องตัวเองนะทุกคนจะรู้ในจุด ถ้าสามีเขากลัวที่จะมาต้องมารับผิดชอบ ในส่วนการงานหรือการเงิน เรามานั่งแจงกันตรงนี้ให้ชัดเจน ในเมื่อชีวิตเราได้ร่วมหัวตัวเมียนะจดทะเบียนแต่งงานมากันแล้ว เคลียร์ในความรู้สึกทั้งหัวใจเขาและหัวใจเราให้พลังซึ่งกันและกันนะถึงทำดีที่สุดอ่ะ นะให้เขารู้สึก ภูมิใจในตัวเรานะให้เขารู้สึกโอ้โหคุ้มค่าที่เหนื่อยเพื่อตัวเราและลูกเรา นี่คือจุดหนึ่งคือจุดประกายดึงนะคะผลักดันให้เขามีพลังที่จะเอาลูกเรามา เนาะเรื่องปัญหาเด็กนะเอาเดี๋ยวค่อยมาเรียนรู้ เด็กเล็กๆเนี่ยรีบมาไวมันจะไปง่าย แต่ถ้าโตเมื่อไหร่เกิดหักข้อขึ้นมา เราเท่านั้นที่จะลำบาก นะก็ขอให้ คลิปนี้เนาะน้องเข้ามาฟังแล้วลองพินิจพิจารณาดู แล้วก็ขอฝากพี่ๆน้องๆทุกท่านช่วยเสริมเติมคำแนะนำเพิ่มให้กับยายจ๋าด้วยเนาะเพราะว่าเป็นคำถามคำฝากนะคะกับคำที่บอกเลิกเถอะว่าหาผัวใหม่แล้วค่อยไปเอาลูกมา มันจะยืดไปอีกเสียเวลาอย่าใช้คำนี้ คนคนนี้เป็นคนที่เราปรับ แล้วก็นับฟังก็คือมันไม่ได้แย่ทั้งหมดมันเป็นส่วนแค่เล็กๆน้อยๆเพราะนั้นเล็กๆน้อยๆเราแก้ก่อน อย่าคิดไปโดดหาใหม่ เพราะนั่นคือปัญหาใหญ่ที่เราต้องเริ่มต้น นะคะสาวเนาะเติมเติมเติมเสริมคอมเมนต์กันด้วยพี่น้อง ไปแล้วค่ะ